เมื่อถึงวันสำคัญ นั่นก็คือวันเลือกตั้ง วันนี้ล่ะค่ะ ที่เจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งทุกท่าน จะได้ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลังความสามารถกันเลย เริ่มตั้งแต่ ก่อนเปิดหน่วย และเปิดการออกเสียงลงคะแนน โดยก่อนเปิดการออกเสียงลงคะแนน มีสิ่งที่ต้องทำให้เรียบร้อย ดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง เวลาประมาณ หกนาฬิกาให้เจ้าพนักงานเดินทางมาถึงที่เลือกตั้ง พร้อมหีบบัตรและวัสดุอุปกรณ์ สอง ตรวจความเรียบร้อยภายในสถานที่ลงคะแนน และบริเวณโดยรอบ หากพบว่ามีป้ายหาเสียง ให้รีบนำออกไปจากบริเวณที่เลือกตั้งนะคะ สาม ตรวจสอบป้าย หรือเครื่องหมายที่แสดงบริเวณเลือกตั้ง ว่ามีครบหรือไม่ ทั้งป้ายบอกที่เลือกตั้ง และป้ายติดประจำตัวคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง สี่ ตรวจความเรียบร้อยของหีบบัตรเลือกตั้ง บัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง แบบพิมพ์ และวัสดุอุปกรณ์การเลือกตั้งที่ได้ตรวจรับมา โดยให้สังเกตที่สายรัดและสภาพของหีบบัตรเลือกตั้ง ว่าอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยหรือไม่นะคะ ถ้าไม่เรียบร้อย หรือมีพิรุธให้ทำการบันทึกในรายงานเหตุการณ์ประจำที่เลือกตั้ง สถ ทับ ผท ห้าทับสาม ห้า ให้ตรวจสอบคำสั่งและประกาศต่างๆที่ป้ายปิดประกาศหน้าที่เลือกตั้ง ไม่ว่าจะเป็น ประกาศบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง สถ ทับ ผท หนึ่งทับสี่ ชุดไม่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชน ให้ใช้ชุดที่ กกต.ท้องถิ่น มอบให้ปิดแทนชุดเดิม คำสั่งแต่งตั้งเจ้าพนักงาน สถ ทับ ผท สองทับสาม ประกาศกำหนดหน่วยเลือกตั้ง และที่เลือกตั้ง สถ ทับ ผท สามทับหนึ่ง ประกาศเปลี่ยนแปลงเขตของหน่วยเลือกตั้ง สถ ทับ ผท สามทับสอง ถ้ามี ประกาศเปลี่ยนแปลงที่เลือกตั้ง สธ ทับ ผท สามทับสาม ถ้ามี ประกาศบัญชีรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้ง สธ ทับ ผท สี่ทับสี่ ประกาศชื่อผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง สธ ทับ ผท สี่ทับห้า ประกาศชื่อผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง เพิ่มเติม สธ ทับ ผท สี่ทับหก ถ้ามี ตัวอย่างบัตรเลือกตั้ง หก สิ่งสำคัญอีกอย่างที่ต้องตรวจตราคือ หีบบัตรเลือกตั้งค่ะ ให้เจ้าพนักงานเปิดหีบบัตรเลือกตั้ง และนับจำนวนบัตรเลือกตั้งทั้งหมด แล้วจัดทำประกาศจำนวนบัตรเลือกตั้ง ก่อนการออกเสียงลงคะแนน สธ ทับ ผท ห้าทับสอง จำนวนสามชุด คือ ชุดที่หนึ่ง ปิดประกาศไว้ณที่เลือกตั้ง ชุดที่สอง ส่งให้กกต.ท้องถิ่น ชุดที่สาม เก็บไว้เป็นหลักฐาน เจ็ด จากนั้นให้กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง กปน.ประชุมจัดแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบ ดังนี้ค่ะ หน้าที่อำนวยความสะดวกบริเวณที่เลือกตั้ง หน้าที่ตรวจสอบบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง หน้าที่มอบบัตรเลือกตั้ง หน้าที่ควบคุมคูหาออกเสียงลงคะแนน หน้าที่ควบคุมหีบบัตรเลือกตั้ง และในกรณีที่มีกรรมการประจำหน่วยเหลืออยู่ ให้คอยสับเปลี่ยนช่วยเหลือกรรมการที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่นะคะ แปด กรณีที่มีตัวแทนผู้สมัครรับเลือกตั้งมาสังเกตการณ์ให้ตรวจดูคำสั่งแต่งตั้ง และจัดสถานที่ให้นั่งตามความเหมาะสม เพื่อให้เห็นกิจกรรมภายในการเลือกตั้งได้ค่ะ และก็ถึงเวลาของการเปิดการออกเสียงลงคะแนนแล้วนะคะ เริ่มต้นโดย หนึ่ง เมื่อถึงเวลา แปดนาฬิกา ให้กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง นำหีบบัตรเลือกตั้ง มาแสดงให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ซึ่งอยู่ณที่เลือกตั้ง เห็นว่าเป็นหีบเปล่า สอง จากนั้นปิดหีบบัตรเลือกตั้ง ใช้เทปกาวผนึกรอยต่อภายนอกหีบบัตรเลือกตั้ง หากเป็นกรณีใช้หีบบัตรเลือกตั้งพลาสติก ไม่ต้องปิดเทปกาวรอยต่อรอบหีบบัตรเลือกตั้ง แล้วใช้สายรัดหรืออุปกรณ์อื่นๆ ที่ใช้แทนสายรัดให้เรียบร้อย และให้กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ลงลายมือชื่อบนสายรัดด้วย แล้วจึงเปิดช่องใส่หีบบัตรเลือกตั้งนะคะ สาม บันทึกการดำเนินการดังกล่าวในรายงานเหตุการณ์ประจำที่เลือกตั้ง สธ ทับ ผท ห้าทับสาม ให้กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งไม่น้อยกว่า สาม คน และผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไม่น้อยกว่า สอง คน ซึ่งอยู่ในที่เลือกตั้งในขณะนั้น ลงลายมือชื่อในรายงานเหตุการณ์ เว้นแต่ไม่มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่ณที่เลือกตั้งนั้น สี่ และช่วงเวลาสำคัญก็มาถึงค่ะ ให้ประธานกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง กล่าวเปิดการออกเสียงลงคะแนนว่า
บัดนี้ถึงเวลาการออกเสียงลงคะแนนแล้ว ขอเปิดการออกเสียงลงคะแนน
ห้า ในระหว่างเปิดการออกเสียงลงคะแนน กรรมการประจำหน่วยจะออกไปจากที่เลือกตั้งได้เพียงครั้งละหนึ่งคนเท่านั้น ส่วนในกรณีที่จำเป็นที่จะออกไปมากกว่าครั้งละหนึ่งคน ให้ประธานเป็นผู้อนุญาตเป็นกรณีกรณีไปนะคะ หก ในระหว่างเปิดการออกเสียงลงคะแนน ถ้ากกต.เลขาธิการกกต.ผู้ตรวจการการเลือกตั้ง ผอ.กกต.จังหวัด กกต.ท้องถิ่น ผอ.กกต.ท้องถิ่น และผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งให้มีสิทธิ์เข้าไปในที่เลือกตั้งในเขตที่รับผิดชอบ เข้ามาทำการสอดส่อง ดูแล หรือแนะนำให้การปฏิบัติหน้าที่เลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม และให้กรรมการประจำหน่วย บันทึกเหตุผลความจำเป็น ไว้ในรายงานเหตุการณ์ประจำที่เลือกตั้งด้วยนะคะ สธ ทับ ผท ห้าทับสาม